ชื่อสริยาแรมวันนะคะ หรือว่าหนิงค่ะ เรียนอยู่ม หก โรงเรียนมาแตร์เดอีวิทยาลัยค่ะ แล้วก็เป้าหมาย CU-TEP ที่ตั้งเอาไว้นะคะ คือประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย คะแนนจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ แล้วก็ที่จะเอา CU-TEP ไปนะคะ เพราะว่าจะนำไปยื่นที่คณะอินเตอร์ของจุฬาค่ะ ก็คือเอ่อบัญชีเศรษฐศาสตร์ แล้วก็อักษรค่ะ ตอนแรกมีเพื่อนมาเรียนค่ะ แล้วก็ได้คะแนนสูงขึ้นมาก ก็เลยอยากมาเรียนบ้างเพื่อที่จะอัพคะแนนตัวเองขึ้นค่ะ ก่อนที่จะมาเรียนนะคะ สอบประมาณเอ่อ แปดถึงเก้าครั้งค่ะ แล้วก็คะแนนไม่ค่อยขึ้น เพราะว่าเหมือนพลาดเยอะที่เดิม แล้วก็พออีก part หนึ่งขึ้น อีก part หนึ่งก็ตกค่ะ ก็เลยคะแนนอยู่ที่เดิมตลอดไม่ขึ้นค่ะ สอบเสร็จก็คือได้เลย แล้วก็พอสอบอีกครั้งหนึ่งก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ ก็อยากขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านที่นี่มากๆ เพราะว่าได้ให้เทคนิคที่แบบดีจริงๆ แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้แบบคะแนนขึ้นมากๆค่ะ ชอบที่มีแบบฝึกหัดเป็นชั่วโมงเสริมก่อนที่จะมาเรียนจริงนะคะ เพราะว่าทำให้เราได้เตรียมความพร้อมก่อน แล้วก็รู้ตัวเองก่อนว่าเราอยู่ที่ระดับไหน ส่วนซอฟต์แวร์ที่เป็นคำศัพท์นะคะ ก็ช่วยได้มากค่ะ เพราะว่ามันช่วยแบบเติมคลังคำศัพท์ของเราใน part ทั้ง reading แล้วก็ error ค่ะ เคล็ดลับนะคะคืออยากให้ทุกคนมีสติมากๆค่ะ โดยเฉพาะใน part listening เพราะว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเผื่อแบบทุกคนมีสติมีสมาธิมันก็จะทำได้ค่ะ แนะนำค่ะ เพราะว่ามาแล้วได้คะแนนเพิ่มขึ้นจริงๆ แล้วได้มากกว่าที่ตัวเองคิดไว้ตอนแรกด้วยค่ะ Up my tip ค่ะ
สำหรับกรณีของน้องนิ้งนะครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีก่อนนะฮะที่สามารถปรับคะแนน CU-TEP เนี่ยจากที่สอบมาหลายครั้งนะครับ เราไม่ถึง แปดสิบสักทีแต่ปรากฏว่าหลังเรียนจบคอร์สไปสามารถทำคะแนนได้ถึง เก้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นคะแนนระดับท็อปเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าตอนนี้น้องนิ้งสามารถเอาคะแนน CU-TEP ไปยื่นคณะอะไรก็ได้นะครับ ตามชอบเลยนะครับ ตามใจชอบมีโอกาสลุ้นสูงมากนะครับ แค่ทำคะแนนวิชาอื่นเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองครับ CU-TEP ค่อนข้างฉลุยละ ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันนะครับสำหรับคะแนนที่น้องนิ้งสามารถพัฒนาขึ้นมานะครับ โดยเริ่มที่ปัญหาก่อนครับ ต้องบอกว่าการวิเคราะห์เราต้องวิเคราะห์นักเรียนฮะ ขั้นตอนแรกนะครับ นักเรียนเข้ามาปุ๊บเราทำการวิเคราะห์ครับ สิ่งหนึ่งที่เห็นจากตัวน้องนิ้งได้ชัดเจนครับ น้องนิ้งจะเป็นตัวแทนละกันเนาะ เป็นตัวแทนของนักเรียนที่มี skill การใช้ภาษาค่อนข้างดีครับ พูดง่ายๆน้องนิ้งสามารถรับฟังข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษได้ค่อนข้างดีครับ เนื่องจากเรียนโรงเรียนที่เน้นภาษาอังกฤษอย่างมาแตร์เดอีครับ แล้วก็สามารถพูดได้นะครับ สามารถอ่านได้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวนะครับ มีคลังคำศัพท์อยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ต้องอัดเพิ่มเนาะ เพราะว่าข้อสอบประเภท CU-TEP เป็นข้อสอบที่เป็น academic นะครับ เพราะเราต้องใส่ศัพท์ที่เป็นแง่วิชาการมากขึ้นไป ตรงนี้นะครับเป็นประเด็นหลักนะครับ ที่อาจารย์เห็นว่าเด็กคนนี้อย่างน้อยที่สุดนะครับ มี potential ที่จะทำคะแนนได้สูงนะครับ ทีนี้เรามองต่อในเรื่องของ score analysis มั่งนะครับ ก่อนจะเริ่มคอร์สเราต้องทำการวิเคราะห์คะแนนนะครับ หรือ score ของนักเรียนนะครับ เพราะเนี่ยจริงๆอาจารย์โจอยาก encourage หรือ motivate ให้นักเรียนนะครับ ไปสอบมาก่อนนะครับ จะได้รู้ว่าเราอยู่ในระดับไหนนะครับ แล้วเราจะเห็นลูกเล่นเห็นความน่าสะพรึงกลัวของข้อสอบ CU-TEP เนี่ยประมาณหนึ่งนะครับ นี่คืออยาก motivate ให้ไปลองสอบก่อน เพื่ออาจารย์สามารถเอาคะแนนตรงนั้นเนี่ยมาวิเคราะห์ได้นะครับ และเมื่อวิเคราะห์คะแนนของน้องนิ้งเนี่ยเราจะพบด้วยกันนะครับ จากการที่สอบมาหลายรอบเนี่ยเราจะพบแบบนี้ครับ อันแรกคือ part listening น้องนิ้งทำคะแนนเฉลี่ยใน part นี้ไม่มีครั้งไหนที่ต่ำกว่า ยี่สิบ เลยครับ จาก สามสิบ นะครับ ไม่มีครั้งไหนต่ำกว่า ยี่สิบ ครับ นี่คือจุดเด่นมากๆนะครับสำหรับ part listening เรามาดู part ที่สองครับ ใน part reading นะครับ เต็ม หกสิบ น้องนิ้งทำเฉลี่ยแล้วเกินครึ่งมานิดๆครับ พูดง่ายๆ คืออยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบแปด ประมาณนี้ฮะ จะยังไม่เกิน สี่สิบ นั่นเองนะครับ ส่วนสุดท้ายเลย part writing หรือ error นะครับ ซึ่งมันก็คือ grammar ไกลๆด้วยนะครับ น้องนิ้งเป็นจุดอ่อนที่สุดครับ ใน part นี้คือไม่เคยถึงครึ่งครับ จาก สามสิบ ไม่เคยถึง สิบห้า ครับ อยู่ในระดับของ สิบ ถึง สิบสาม สิบสี่ ประมาณนี้ครับผม เพราะนี่คือการวิเคราะห์ ตัว score หรือเป็น score analysis ของน้องนิ้งนะครับ แต่เมื่อพบแบบนี้นะครับ อาจารย์จะดูเป็นหลักที่คะแนน listening ฮะ ถ้าคะแนน listening ไม่ไปฉุดอีก สอง part ที่เหลือ และมี skill ระดับใช้ได้แบบนี้นะครับ อาจารย์มั่นใจเลยในเคสแบบนี้นะครับ อาจารย์กล้าการันตีเลยว่าน้องนิ้งจะผ่านตั้งแต่ครั้งแรกเมื่อเรียนจบคอร์สแน่นอนครับ ขอเพียงอย่างเดียวครับ ตั้งใจครับนะครับ ขอปัจจัยเดียวที่นำมาด้วยคือความตั้งใจจริงในการจะมาค่อยๆแก้ปัญหาด้วยกันครับ ทีนี้เรามาดูว่าเราแก้ปัญหายังไงนะครับ ให้น้องหนิงนะครับ สิ่งที่แก้ปัญหาหลักเลยครับ จริงๆใช้ข้อเดียวก็ได้ครับ ข้อนั้นคือเปลี่ยนกระบวนความคิดให้มีระบบระเบียบมากขึ้นครับ พูดง่ายนะครับ เปลี่ยนกระบวนความคิดให้มีระบบระเบียบมากขึ้น การพูดเหมือนง่ายครับ แต่ยากครับ ต้อง ประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลายๆส่วนครับ และองค์ประกอบหรือกระบวนการแรกนะครับ ที่ต้องใช้คือ pre-course ครับ ต่อให้คุณเรียน grammar มาเยอะแค่ไหนครับ เราก็ต้องเอามาปรับครับ เราอยากสร้างสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราเรียกมันว่า brain map ครับ เพราะนักเรียนนะครับ โดยเฉพาะน้องนิ้งเมื่อมาปรับ grammar ที่เขามีอยู่แล้วระดับหนึ่งเนี่ย แล้วเห็นภาพรวมภาพใหญ่โครงสร้างได้เนี่ยพูดง่ายๆเขามองชัดเจนเคลียร์มากๆในใจครับว่าโครงสร้างต้องเป็นแบบไหน วิเคราะห์ได้อย่างชัดเจนเห็นภาพใหญ่ครับ มองออกทั้งหมดอะไรสำคัญไม่สำคัญฮะโฟกัสได้ถูกจุดนะครับ จะไม่สนใจจุดเล็กๆน้อยๆมากมาย ถ้ามันไม่จำเป็นอีกแล้วนะครับ นี่คือส่วนแรกคือ brain map ครับ ในส่วนที่สองคือเราปรับด้วยกระบวนการใส่ practice algorithm เข้าไปนะครับ algorithm คืออะไรครับ คือ step by step ขั้นตอนการฝึกฝนนะฮะ ในทุกๆ part ที่ทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น writing reading หรือ listening นะครับ ไม่ใช่แค่ทำข้อสอบเยอะแล้วจบนะครับ การทำข้อสอบเราต้องรื้อขึ้นมาใหม่นะครับ มีกระบวนการฝึกฝนที่ชัดเจนครับ มีขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รวมถึง แบ่งเป็น basic structure แบ่งเป็น hidden structure ที่เป็นลูกเล่นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ต้องมีขั้นตอนกระบวนการคิดที่ชัดเจนครับ ยอมช้าลงนิดนึงนะครับในการทำไม่ใช้ sense อย่างเดียวละ ยอมช้าลงนิดนึง แต่เมื่อเราเห็นข้อสอบมากขึ้น ฝึกเพิ่มมากขึ้นนะครับ เราจะได้ sense ทางภาษาที่แม่นยำและถูก grammar ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เขาต้องการเนี่ยมากขึ้นนะครับ เพราะเราฝึกเพิ่มเราจะไม่เสียแรงเลยนะฮะ ยิ่งฝึกเพิ่มความแม่นยำเพิ่มนะครับ ความมั่นใจเพิ่มครับ และ speed ค่อนข้างเพิ่มได้อย่างชัดเจนมากๆครับ นี่คือส่วนที่สองครับอัลกอริทึมครับที่ต้องมาปรับ เมื่อเรามีส่วนแรกเห็นภาพรวมเป็นส่วนใหญ่ครับ เรามีขั้นตอนการฝึกฝนเราเห็นข้อสอบมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ความมั่นใจเกิด หลังจากนั้นเมื่อคุณวิเคราะห์ได้อย่างดีขนาดนั้นแล้วนะครับ เราอยากได้ speed ที่เพิ่มขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใส่เทคนิคที่เฉพาะนะครับ ต้องเฉพาะนะครับ ตัวเทคนิคต้องเฉพาะสำหรับการสอบ CU-TEP เท่านั้นนะครับ เทคนิคก็ต้องเกิดมาจากการวิเคราะห์ข้อสอบมาเป็นระยะเวลายาวนานมากนะครับพูดง่ายๆเราเห็นเทรนด์ข้อสอบเลยฮะ เห็นว่าผู้ออกต้องการวัดแบบไหน ลูกเล่นเขาคืออะไรเขาวาง choice แบบไหนทำแบบไหนโดนเขาหลอกทำแบบไหนได้คะแนนนะฮะนี่คือสิ่งที่สำคัญ เพราะมีเทคนิคเพื่ออะไรเพิ่ม speed แน่นอนครับ และไม่โดนเขาหลอกนะครับ ไม่เสียคะแนนจาก choice ที่เขาวางหลอกนั่นเองนะครับ และสุดท้ายกระบวนการที่ขาดไม่ได้เลยครับ คือการทำ checklist นั่นเองนะครับ นักเรียนทุกคนนะฮะในระหว่างที่ฝึกฝนข้อสอบเก่าๆ หรือข้อสอบปัจจุบันนะครับ ต้องมีการทำ checklist ครับ ส่วนไหนยังเป็นจุดอ่อนอาจารย์แนะนำให้ไปดูเพิ่มในห้องแลบครับ เปลี่ยน weakness ให้เป็น strength เปลี่ยนจุดอ่อนให้เป็นจุดแข็งให้ได้ครับ และน้องนิ้งเป็นหนึ่งในตัวอย่างครับ ที่ทำและปฏิบัติตามคำแนะนำเสมอมาครับ ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์คำศัพท์ที่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะมาดูเพิ่มในส่วนที่ยังคิดว่าเป็นจุดอ่อนอยู่ทั้งทั้งที่ มีความ สามารถหรือมี skill อยู่แล้วในระดับหนึ่งนะฮะ แต่ก็ยังไม่เคยรู้สึกว่าเป็นน้ำเต็มแก้วครับ ยังคงปรับไปเรื่อยๆครับ และด้วยองค์ประกอบ สี่ ข้อทำให้มีกระบวนความความคิดที่เป็นระบบและเหมาะสมกับ CU-TEP มากขึ้นนะครับ และสุดท้ายจึงไม่แปลกใจครับ ที่คนคนหนึ่งนะครับ นักเรียนคนหนึ่งที่สอบมาเกือบ สิบ ครั้ง แต่ไม่ผ่านสักที ทั้งทั้งที่ skill ดีนะครับ เมื่อจบกระบวนการเหล่านี้ไป สามารถทำคะแนนเป็นระดับ top นะครับ คือขึ้นมาที่ เก้าสิบเจ็ด คะแนนครับ นี่คือกระบวนการที่เราต้องวิเคราะห์พัฒนาแก้ไขร่วมกันครับ
อย่าฝากอนาคตไว้กับคำโฆษณา อันดับหนึ่ง ที่แรก ยอดนิยม รับรองผล เพราะใครๆ ก็พูดได้ พิสูจน์ก่อนสมัคร ENG ME UP ที่เดียวที่กล้าเปิดเผยโครงสร้างหลักสูตร สไตล์การสอนให้เลือกเน้นๆ ก่อนตัดสินใจ เพราะอนาคตไม่ได้มีไว้เสี่ยง พิสูจน์แล้วด้วยสถิติ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ บรรลุเป้าหมายตั้งแต่ครั้งแรกที่สอบ